สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหัดต่อ นี่เลย จิ๊กซอว์รูปสัตว์ กับน้องเม็ดฝนกันนะครับ
แม่ฝนชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากไหมลูก
เพราะว่าตอนกลางคืนแม่ฝนอยาก อุ้ย
วิธีการต่อจิ๊กซอว์รูปสัตว์นะครับ
ไม่ใช่
อันอื่นเราต้องหาหัวมันก่อนเอาหัวมาวางไว้ อ่า จากนั้นแล้วก็มันต้องมีขานะ เราต้องเอาขามาวางไว้สองข้าง นี้ไหนดูขาที่นี่มีเท้ามีขา อย่างนี้นะครับ พอมีขาแล้วก็ต้องมีตัวเรา นี่มีชิ้นนี้น่าจะเป็นตัวไหนทำทำไงดูสิ อ๋อนี่ไงน่าจะทางนี้ อ่าใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่นะครับ นี่มีขาสองขามีตัว แล้วก็ต่อหัว นี่ไง ก็จะเป็นรูปสัตว์เลยเราได้สองตัวแล้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ว อ่า ต่อไปเราจะมาดู เอาตัวไหนดี เอาพี่หมูแล้วกัน
ป๊าป๊าหนูหาอันไม่เจอ
อันไหนลูก อ๋อ รูปรถเหรอลูก ไหนป้าดูสิ
อ๋อ
ได้แกะออกเลยลูก
อยากต่อเอง
นี่ถ้าเราต่อหมูเราก็ต้องต่อขามันก่อนนะ นี่ไงมีขาสองขา นี่มีหัว หัวก็ต้องมีสองตา แล้วก็มีขานะ
แล้วก็มีรถตำรวจ
ก็มีตัว
แล้วก็มีรถตำรวจด้วยนะทุกคน
ได้
แล้วก็มีรถตำรวจ
น้องไม่ฝนต่อรถเหรอลูก
ก่อน
ได้
แม่ฝนจะต่อยีราฟก่อน
นี่ไงเสร็จแล้วได้สัตว์สามตัว อืม สวยมากเลย โอเค อืม
เนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
ทำไมไม่เอาไปสอนเนี่ย
อืม แล้วเอาตรงกลางใส่ก่อนลูก เอาตรงกลางใส่ก่อน
ฮะ
เนี่ยตรงนี้ใส่ก่อน
จริงเหรอ
ใช่ โอ้ยมันใหญ่นะ มันเป็นรถคันใหญ่แล้วเนี่ย
แม่ฝนทำก่อน
เออไม่ผลทำเองสิ อืม รถคันใหญ่ ถูกต้อง ก็มันคันใหญ่นะ มันก็ต้องต่อยากนิดนึงอ่ะลูก อืม คันมันใหญ่เกินไปเนี่ย ไม่ใช่
อืมหนูต่อไม่เป็นอ่ะ
ใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้ตรงตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลาง
หนูต่อไม่เป็น
นั่นแหละ เออต่องั้นแหละลูกเออ
หนูต่อไม่เป็น
ต่อเป็นอยู่ หนูเคยต่อเป็นอยู่ลูก หนูเก่งอยู่ เก่งมาก นั่นแหละ ค่อยๆทำ มันคันใหญ่ไง มันเลยทำยาก โอเค เก่งมาก <laughs> ว้าย เสียงรถเหรอ เสียงรถเหรอ เอ้ยมันต่อยีราฟเสร็จแล้วเหรอ โอ้ยไม่ฝนต่อเป็นนะ เก่งมาก โอเค นี่เป็นอะไรเนี่ยโอ้ยรถเหรอเนี่ย ไหนไหนไหนดูสิ จะให้เม็ดฝนต่อแบบไม่ต้องบอกเม็ดฝนนะเม็ดฝนจะต่อเป็นไหมดูสิ นั่นไงเป็นแล้วเห็นไหมน้องเม็ดฝนเก่งแล้ว นะเสร็จแล้วเก่งมาก
อีกอันหนึ่งไข่ตาเท่าอันตาเท่านะ
อันนี้รถ รถ ตาเท่าเหรอเนี่ยอ๋อต่อจะไม่บอกนะ โอ้โห เก่งมาก นี่ฟังเม็ดฝนต่อเองนะไม่ได้บอกเลย
ป้าไม่บอกนะหนูไม่ฝนไม่ชอบ่ที่บอกอ่ะ
ใช ใช่ไม่ฝนจะต่อเองเก่งมาก
แม่ฝนจะตอบเองไม่ให้ผู้ใจตัว
อืม
หนูต เอ้าแล้วหางจระเข้ไปไหนอ่ะ
โอ้ หายไปไหนเนี่ย
ไม่เอาไปซ่อน
ไหนไหนไหนนี่หรือเปล่าเม็ดฝน
ใช่
อ๋อนั่นเหรออ๋อ นี่เหรอโอเค
อืมคือ
เอ้ามันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
มันไม่คล้ายๆกัน
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ อีกอันนึงหาอีกอันนึง อีกอันนึงไปไหนเนี่ยซ่อนอีกแล้วซ่อนอีกแล้ว
ไปอีกแล้วไอ้ลูกบอก
ซ่อนอีกแล้วซ่อนอีกแล้วนี่ป่ะ
ใช่
ไหน
นี่ ใช่
หาเจออีกแล้วโอเค
มันครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ไม่ฝนหาเจอ
อืม
ไม่ฝนหาเจอ
เก่งมากปัญหาเจอเองเลยนะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมมีหกตัวมีหก
หกตัว
จิ๊กซอว์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมแปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
ฝนต่อแบบลอยเหรอ
ใช่
โอ้โห อ้าวเจ้าโจโจ้หมาน้อย เจ้าโจโจ้หมาน้อย
เธอทำทำอะไรอยู่จ๊ะ
อืม
ทำอะไรอยู่จ๊ะแม่รักนะจ๊ะ
อืมแม่ลา
แม่รักอยู่จ๊ะ
โอ้ย หนูอยากเลี้ยงหมาน้อยอะเหรอ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงหมาบล็อกเหรอ
โอ๊ยมาบอกกันนิ้วหนู
ว้ายยายมันกัดพี่ยายมันกัดหนูอย่ากัดนะอย่ากัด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 
เจ็บจังเลย
ไหน โอ้ยต้องไปฉีดยาหรือเปล่า
มันไม่มีแผล
เหรอไม่มีแผลก็เลยไม่ต้องฉีดยา
มันเป็นของ เล่นมันเป็นของปลอม
โอเค